ตอนนี้บรรยากาศนะครับบรรยากาศ ที่พระธาตุนาดูนครับคนก็เยอะเหมือนกันนะครับผมนี้เป็นเวลา บ่ายสามยี่สิบเจ็ดนะครับ ผมก็จะเดินเดินเข้าไป กราบนมัสการพระธาตุนะครับผมข้างหน้าก็จะมีร้านลอตเตอรี่ครับมากมายครับผมลอตเตอรี่เลียนแบบล้อนะฮะ พระล้อพิมพ์ครับผม บูชาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับ
มีเยอะ ประมาณถ้าพิมพ์สี่เหลี่ยมผืนผ้านี่มันก็จะ ประมาณ ผมจำตัวเลขไม่ผิดน่าจะยี่สิบกว่า พิมพ์
องค์นี้ไปเป็นองค์ครูได้เลยนะครับนี่ที่
องครูได้อันนี้เป็นองค์ครูได้
องค์ครูเป็นดูเนื้อหาเป็นองค์ครู
ครับ พิมพ์ทรงเนื้อหาอะไรต่างๆ
ถ้าอายุพันกว่าปีนะ
แต่ว่ามันจะไม่ไม่ครบสมบูรณ์คือไม่เต็มแผ่น
สมบูรณ์นะ สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องสไตล์คนภูธรนะครับ คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับผม มาบ้านน้องสาวแล้วก็น้องเขยนะครับ มาสารคามครับก็ต้องมีพระนาดูนครับมาดูพระนาดูนครับที่ บ้านของน้องเขยเก็บสะสมไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ครับที่หน้าผมครับมีพระที่ สะสมนะครับหลายองค์นะครับ มาสารคามก็เห็นมีพระพระกรุนาดูนนะครับผม มีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าองค์ครับ แล้วก็มีพระสมเด็จ พระสมเด็จเก่า พระสมเด็จเก่าองค์นี้ อ๋อเนื้อยังผมว่าเนื้อ พิมพ์เส้นได้แต่เนื้อยังยังฉ่ำนะผิวผิวยังไม่ยังไม่แห้งนะผม ก็ นี่เป็นพระพุทธ พระพุทโธคลังครับวัดอาวุธเป็นพระใหม่ครับ วัดอาวุธที่ เนี่ยแม่ชีบุญเรือนนะท่าน เคยจำพรรษาอยู่นะครับ นี่ครับพุทธปางลีลา ศิลาอาสน์ นี่พระกรุนาดูนนะครับองค์แรก องค์นี้ เนื้อหาค่อนข้างเก่าครับเนื้อเนื้อดิน เก่านะครับผม เนื้อแห้งนะครับ เป็นพิมพ์หน้าปกเนื้อเนื้อเนื้อเก่าเนื้อแห้งดีครับ ที่องค์นี้ พิมพ์ค่อนข้างสวยครับแต่เหมือนว่ารู้สึกยังใหม่นะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ มีหลายองค์นะครับผม นี่เป็น เนื้อดิน พิมพ์นี้ค่อนข้างสวยครับ เป็นพระเก่า แก่มากครับผม มีอายุการสร้างนานครับ นี่เห็นน้องเคยบอกว่าเป็นพระที่ ญาติผู้ใหญ่ให้มาอีกทีหนึ่งครับผม อ๋อนี่เป็นเป็นนี่เป็นรุ่นใหม่นะ มีคราบแป้งมีอะไร รุ่นใหม่นะครับ เป็นนี่น่าจะเป็นพระท้องถิ่นนะพระท้องถิ่นรุ่นหนึ่งพระอาจารย์ พระอาจารย์ขันนะ นี่ไม่ทราบไม่ทราบที่นะไม่ทราบที่มานะครับ ก็มีหลวงพ่อโสธร มีหลวงพ่อคง หลวงปู่คง วัดตะเคราะห์อ๋อหลวงพ่อคงวัดตะเคราะห์ นี่ก็เป็นเนื้อดิน นี่เนื้อดำ นี่มีขนาดเล็กนะครับ นี่พระโคนสมอเป็นเนื้อว่านทำเนื้อว่าน นี่น่าจะเป็นพระเกจิท่านสร้างนะครับ ที่ไม่รู้ที่ ต้องบอกว่าพระในประเทศไทยมีเยอะมากนะครับมีเยอะพระเครื่องวัตถุมงคล ไม่สามารถรู้รู้หมดนะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญเกจิอาจารย์ นี่หลวงพ่ออะไรนะนี่ นี่มองไม่เห็นครับ พ่อคูณรุ่นรวยไม่เลิก วัดหนองขามตำบล อำเภอพยัคฆภูมิมหาสารคามเป็นรุ่นหนึ่งนี่ก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ที่นะครับ นี่เป็นพระกล่องที่แจก พระกรุนาดูน มาดูในขันนี้ครับ ในขันนี้มี พระนาคปก พิมพ์เล็กพระบรมธาตุนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม นี่พระสมเด็จเก่าไม่รู้ที่นะครับนี่ อ๋อนี่เหรียญหลวงพ่อคูณนะ ปริสุทธโธรุ่นสากลรุ่นนี้ครับรุ่นที่มีประสบการณ์นะผมประสบการณ์ที่ว่า โรงงานตุ๊กตาที่ไฟไหม้ครับกระโดดที่พุทธมณฑลสายสี่นะครับที่กระโดดลงมาแล้ว ไม่เป็นอะไรนะผมรุ่นสากลนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะครับรุ่นนี้ครับมีประสบการณ์ ถ้าไม่แพงครับ แต่ขอให้ มีพุทธคุณนะครับ คุณรุ่นสากล พระนางพญาเนี่ยเป็นรุ่นใหม่ พ่อคูณ พรปีใหม่ปีสามเจ็ดเป็น คล้ายๆเหรียญหล่อนะครับ นี่เป็นพระหลวงพ่อเดิมนะเป็นย้อนยุคนะครับหลวงพ่อเดิมย้อนยุค ปีสองสี่แปดสอง อืมอืม พอเดิมมาวัดหนองโพบางสองสี่แปดสอง ครับสรุปรับเจอ พระนาดูนเนี่ยประมาณห้าหกองค์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายเสร็จก็จะลงกล้องอีกทีนะผม นี่ครับ ครับหลังจากเสร็จจากถ่ายคลิปตรงนี้นะครับผมก็จะไปกราบ นมัสการพระธาตุนาดูนนะครับผมอยู่จาก ตรงนี้ครับประมาณยี่สิบโลครับห่างจากที่บ้านน้องเคยอยู่ประมาณยี่สิบโลนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดเลยนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ อำเภอนาดูนครับ เห็นข้างหลังผมนะคือ พระธาตุนาดูนครับผมแต่ข้างหน้าผมนะครับ ก็จะมีร้านพระเครื่องวัตถุมงคลนะครับเดี๋ยวเขาไปชมหน่อยนึงก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่าครับผม นะครับตรงนี้ครับเป็นร้าน เป็นที่จอดรถครับ ข้างหน้าครับเป็น ข้างหน้าผมนะครับเป็นที่ ไหว้พระบรมธาตุนาดูนครับ เดี๋ยวไปดูวัตถุมงคลของที่มีตรงนี้ครับไม่รู้ว่า จะให้จะให้ถ่ายหรือเปล่าครับผม ครับ ขออนุญาตนะครับขอ ขอถ่ายนี่ลง YouTube ได้ไหมครับ
ครับได้ได้เชิญเลยเชิญเลย
ครับ ตรงนี้ครับเห็นมีเป็นของเก่ามากมายนะผมเป็นเครื่องใช้สมัยก่อนนะฮะ นี่น่าจะเป็น ขี้เหล็กไหล ขี้เหล็กไหลหรือเปล่า แกงนะ อ๋อแล้วมีเป็นผ้างั่งฮะ ผ้างั่งตรงนี้เป็นสายเมตตานะครับผม ศิลปะ พระชัยวรมันนะฮะพระชัยวรมัน ครับ โอ้มีแบบจะงอย ที่เป็นแหลมๆเหมือนเหมือนนกนะครับอันนี้ผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน อ๋อ เรามีตะกรุดเยอะนะครับตะกรุดครูบาอาจารย์มีมีหลายมีเห็นมีเยอะ อ๋อนี่ มีพระน่าจะเป็นพระสยามเทวราช เป็นพระเก่าครับ อ๋อนี่เป็นพระนาคปก
งานเข้า
พระนาคปก
งานเข้าสิ
เออตอนนี้ครับหลวงพ่อรวยกำลังเป็นกระแสครับพอเจออยู่ที่สารคามนะครับจากอยุธยามาถึงสารคามนะครับหลวงพ่อรวยภาษาทิโกนะครับ เป็นพระตอนนี้กำลังเป็นกระแสแล้วครับรุ่นใหม่จะแพงกว่ารุ่นเก่านะครับ พระของหลวงพ่อ มีพระกุนะเป็น พระกุชม องค์ใหญ่ๆนี่พระอะไรครับผม
เป็นเอ่อพระธาตุนาดูน พระปู่นาดูน
พระกรุนาดูน
แต่ว่าเป็นมวลสารเขามาทำใหม่
อ๋อ
เป็นพิมพ์ปกโพเล็กเขาเรียกว่าปกโพเล็ก
โอ้โหเล็ก
ครับ
นี่เป็นหลวงปู่หมุนครับมีหลายพระเครื่องมีหลายเกจิคณาจารย์นะครับผม อ๋อนี่เป็น พระ พินาสวัสดิ์ พระ พระกำแพงกำแพงศอกก็เปล่า มีดหมอครับ ตรงวัตถุมงคลที่ตรงนี้จะมีที่นี้ที่เดียวใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ๋อมีที่นี้ที่เดียวนี่มีอยู่ประประมาณนี้ครับสามล้าน ขออนุญาตขออนุญาตถ่ายหน่อยครับขออนุญาตถ่ายหน่อยครับ
ก็ค้ำแม่ค้ำอีกเออ อ่าอ่า
เอ๊ะอ๋อนี่เป็นที่เป็น
เป็นปู่สองสอง
ที่ที่แตกกูปีสองสอง
ครับ
อ๋อลักษณะเนื้อหาจะเป็นของแท้แบบนี้เลย
ครับ
อ๋อนี่ก็นี่นี่
ก็จะเป็นแผ่นใหญ่ๆลักษณะเนี้ย
นี่พระแผง
เออครับ
อ๋ออันอันนี้นาดุล
ครับ
ของพระแท้เลยใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้ก็แท้แต่ว่าเป็นพระกูใหม่
พระกูใหม่
ครับ
อ๋อ
ปีขึ้นปีห้าห้า
เออ
อย่างนี้ครับ
กับปีอะไรนะ
ครับ
ปีห้าห้ากับปีสองสองใช่ไหมจ๊ะ
เออปีสองสอง
อืม ตั้งแต่กูครั้งแรกประมาณ
สองสองครับ
ปีสองสอง
แล้วก็มาอีกทีก็ปีห้าห้า
เออปี
อ๋อ
สี่เก้าก็มีขึ้นนะ
สี่เก้า
สี่เก้าก็มีขึ้น
ต้องหาคนแถวนี้
อ๋อนี่เจอเครื่องราง ด้านเมตตามหาเสน่ห์ครับนี่
ประสบการณ์เหลือเฟือเลยนะพระธาตุนาดูน ก็
ครับ ไอ้ตรงนี้ที่เลี่ยมกรอบเงินนี่คือเป็นผ้าแผงที่ตัดมาไหมครับหรือว่าไง
ครับผมเป็นพระแผงที่ตัดมา
อืม
แผงมันบางทีก็มีสิบหกอรหันต์มีโอ้ยสิบห้าอรหันต์มีสามสองอรหันต์มีร้อยสิบหกอรหันต์มีร้อยสามสิบหกอรหันต์ มันมีมีเยอะ
อ๋อ
ประมาณถ้าพิมพ์สี่เหลี่ยมผืนผ้านี่มันก็จะ ประมาณ ผมจำตัวเลขไม่ผิดน่าจะยี่สิบกว่า พิมพ์
องค์นี้ไปเป็นองค์ครูได้เลยนะครับนี่ที่
องครูได้อันนี้เป็นองครูได้
องค์ครูเป็นดูเนื้อหาเป็นองค์ครูอ๋อ
ครับ พิมพ์ทรงเนื้อหาอะไรต่างๆ
ถ้าอายุพันกว่าปีอะ
แต่ว่ามันจะไม่ไม่ครบสมบูรณ์คือไม่เต็มแผ่น
สมบูรณ์เนาะ อืมเสียดาย
มันจะเป็นพระหัก
แบบนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้อยู่ที่หมื่นห้า
โอ้หมื่นห้า
ครับ
ครับขออนุญาตวางหมื่นห้า
ครับ อันนี้เขาแกะแกะเป็นลีลาบัม
อืมอ๋อแต่แต่เป็นดินเก่า
ข้างหลังจะข้างหลังก็จะเป็นซุ้มโพใหญ่ซุ้มโพสูง นี่เป็นลักษณะองค์แบบเนี้ย
ครับ
องค์องค์แบบ
อ๋อ
อันนี้นั่งเมือง
นั่งเมือง
ถ้าองค์ลักษณะนั้น ที่ที่มองเห็นใบโพวิววิวอยู่นี่แหละ เป็นส่วนแตกหัก
อ๋อ
ก็เลยเอาชิ้นส่วนนี้มาแกะ
อืมอื
ด้านนี้
ม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์หนึ่งในในพระธาตุนาดูน
อ๋อ
แล้วเขาเรียกว่าลีลาพิมพ์ลีลา
ครับ
ความใหญ่ก็ประมาณสัก ใหญ่ๆกว่านี้หลายหลายประมาณ ประมาณนี้แหละ
อืม
บางทีบางส่วนก็เป็นเนื้อแท้ก็เอามาแกะเป็นพระหน้าปกบ้างเป็นลีลาบ้างเป็น
อืม
ยอดขุนพลยอดปาฏิหาริย์ยอดปกผู้ยอดปก ยอดปาฏิหาริย์บ้าง
อืม อ๋อไอ้เล็กๆนี่ก็ เลี่ยมไว้หมดเนี่ยนะ มีมีเขี้ยวเสียนะครับ
ฮัลโหล ครับ ฮะ เอออาจารย์ส่งรูปไปให้แล้วไปกดผิดไปกดตัวออกไงก็
ครับตอนนี้บรรยากาศนะครับบรรยากาศ เอ่อที่พระธาตุนาดูนครับคนก็เยอะเหมือนกันนะครับผมนี้เป็นเวลา บ่ายสามยี่สิบเจ็ดนะครับ ผมก็จะเดินเดินเข้าไป กราบนมัสการพระธาตุนะครับผมข้างหน้าก็จะมีร้านลอตเตอรี่ครับมากมายครับผม ลอตเตอรี่ ถ้าเดินเข้ามาก็จะมีนะฮะ ก็จะมีที่ผ้าถุงสำหรับคนที่แต่งกายไม่เหมาะสมนะครับ ฟรีนะครับ เข้าไปนมัสการพระธาตุนะครับ ฟรีครับ
ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร
เดินเข้ามาตรงหน้าพระธาตุครับก็จะมีที่จำหน่ายวัตถุมงคลครับผม ของของทาง พระธาตุนาดูนครับ จะมีพระบูชานะครับผมต่างๆ พระบูชา ราคาก็พันเก้าสิบเก้าบาทนะครับ อันนี้ก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท เนื้อเขียวๆนี้น่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรนะครับ นี่ก็น่าจะเป็น ที่ระลึกนะครับเป็นพระที่ทำเลียนแบบล้อนะฮะเป็น พระล้อพิมพ์ครับผม บูชาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะ
อันนี้ก็เหมาะสำหรับฝากญาติมิตรครับฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
โตทินังเป ปะกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมัง ขิปปะเมวะสมิจจตุ
จะมี
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณโสยะถามณิโชติระโส
แผ่นบูชานะครับแผ่นรูปภาพพระต่างๆนะครับ
ยะถาอภิวาทนาสี ลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อ๋อนี่ก็เป็นเป็นผ้าใหม่นะราคาไม่แพงนะผม
โตโพธิยา
เป็นพระบรมธาตุเป็นทำผ้าใหม่ราคาไม่แพงครับแค่ยี่สิบเก้าบาทเอง
กัมมังปะ
นะ
นังปะทักขินังกายกัมมังปณิทิเตปะทักขินังปะทักขินัง
ตรงนี้ข้างล่าง คือ สามสิบเก้าบาทนะครับตัวนี้สามสิบเก้าบาท
อายุวันโนสุขังพลัง
เป็นรุ่นใหม่นะครับสามสิบเก้าบาทซื้อไปศึกษาครับผมแล้วก็ข้างบนก็ เป็นเหรียญนะ ก็สังเกตว่าจะราคาจะไม่แพงเลยนะครับ ราคา ถูกมาก อันนี้เป็นผ้าใหม่ฮะบูชาห้าสิบเก้าบาท ครับ ร้อยเก้าเก้านะครับ แล้วก็จะมีเหรียญนะครับ ที่เป็นองค์ใหญ่องค์ใหญ่ก็ ร้อยเก้าเก้า และนี่องค์ใหญ่นะครับ นี่จะเป็นตัวนี่น่าจะเป็นตัวอย่างนะตัวอย่าง ชุดนี้นะร้อยเก้าเก้าครับ ห้าเก้าครับผมข้างล่างก็ ห้าสิบเก้าบาท อ๋อสำหรับที่เป็นของขวัญครับฝากผู้หลักผู้ใหญ่ครับ บูชาองค์ละสามสิบเก้า อันนี้สร้างปีไหนบ้างครับ สร้างปีไหนบ้างครับที่
นี่นะอันหาอันก่อน
ห้าหก เป็นเอาเอาดินเก่ามาทำหรือว่าไง
ครับผมดินเก่ามา
อ๋อปีห้าหกนะครับ ปีหกนี่ ที่มาปลุกเสกมีใครบ้างครับพอรู้ไหม
เนี่ยค่ะที่คือวิชาพิเศษ
อ๋อ นี่ครับข้างหลังคือเป็นรุ่นรุ่นปีห้าหกส่วนมากอยู่นี่เป็นปีห้าหกหมดใช่ไหมครับ
ครับผม
มีพระเกจิที่ท่าน
นับยัง
มาพุทธาภิเษกนะครับอันนี้ปีห้าหก
อิมานิ มะยังพันเต อิจิวรานิ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำบุญก่อนนะครับเพราะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ